ผมเห็นฟันคุณด้วยวราแต่กี้ภาพมันเห็นฟันคุณนะคะตอนนี้ผมก็เริ่มแคสเลยลนะก็กลับมาอีกครั้งนึงนะครับกลับหลังจากที่วมื่อกี้เราได้พ่ายแพ้ไปก็พอดีคุณชายหิวข้าวนะครับคุณชายเขาก็เลยเป็นลมนะครับก็เลยตกไปว่าตกี้ตอนนี้คุณชายก็ทานอาหารเรียบร้อยแล้วอาล่ะ เราพร้อมกันแล้วใช่ไหมเอาล่ะเราต้องสปายๆในห้องจริงไหมนิกเราจะไปกันเลยนะจับใไอจับไม่กีดาบ้เลยอ,ะอ่ะอ่ามันสุ่มแล้วมั้งคราวนี้ก็ว่าเะกี้เราก็จะช้าหน่อยนะครับก็ วันที่กโมแตลีลาคราวนี้เราก็จะเอาจริงกันละวันทีกีเป็นคลิปที่ขอบคุณสามร้อยเก้าซับนะครับอันนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เรื่องไหมเพราะว่าผมก็แหลกก็คงต้องหวังพึ่งคุณชายแล้วนะครับคุณชายก็โอเคแล้วนะครับโอ้อะไรเหรอให้คุณชาย เพิ่มพลังก่อนน,นะครับ <c oughs> คุณก็จะอาจจะได้ยินเสียงเ <c oughs> กบ็กบๆเสียงเคียวน้ำแข็งนะครับไม่ใช่ทำอะไรโอเคแล้วก็พร้อมละไหนหมอบเอากดผิดเราจะค่อยค่อยค้านเข้าไปสวัสดีอ่า พอดีคุณชายเลือกตัวไม่ได้นะก็เลยต้องเป็นตัวอ้วนนี่ก็อ่าตอนนี้เราก็ผ่านการแคสเกมมาก็ประมาณปีหรือสองปีแล้วเนาะ้คุณผู้ชมก็รู้สึกเป็นไงกันบ้างครับกับการพัฒนาพัฒนาขึ้นไหมเนี่ย <c oughs> ไม่พัฒนาเลยนะพัฒนาเยอะ <c oughs> ออเหรอเออผมก็คิดอย่างนั้นนะ ก็ตอนนี้ก็มาถึงในจุดที่แบบผมก็รู้สึกดีนะแต่ช่วงนี้ผมคงไม่ค่อยได้แคสเท่าไหร่เพราะว่ามือถือพังแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาเล่นคอมสักเท่าไหร่คุณชายเองก็ติดเรียนโอ้ยโอ้ย,อยแลกแน่นอนผมจะเรียนดีมากครับตอนนี้คุณชายอายุเท่าไหร่แล้วครับบอกมาครับอา้าอันนี้ผมกำลังสัมภาษณ์คุณนะเนี่ยอ้าวแพะ อ่คุณชายอายุเท่าไหร่ครับเอ่อถ้าปีนี้อ่ะครับปีนี้ก็สิบสี่ครับฮะสิบสี่แล้วเหรอสิบสามยังไม่ถึงสิบสี่เลยไปกันเถอะโอเคระหว่างที่เรากําลังจะลุยนะครับเราก็จะทําการสัมภาษณ์ไปด้วยอ่ะผมก็รู้แล้วครับว่าคุณใครอายุเท่าไหร่ฮะผมอายุเท่าไหร่ยี่สิบสี่ครับอ่ะครับก็ยอมรับเลยนะครับว่าผมก็มีอายุพอสมควรอายุเป็นเพียงตัวเลขครับกระสายลมผ่านพัดไป อย่าไปคิดมากเลยไหมอายุเป็นแค่ตรรัวเลขคำว่าเพศก็แปลเปแค่ตัวนักษรนี่แหละแต่ผมเองครับขอโทษครับมันแหละครับอขอโทษขอโทษเห็นไหมครับหายเจ็บไหมเอา้ามันมีการถามอย่างนี้ด้วยขอโทษขอโทษฉันแล้วจะหายเจ็บไหมมันรู้ภาษาไทยด้วยครับตอนนี้ ก็อุ้ยคอนแลกมากก็แลกเป็นมันน่าจะสายอะไรละแลกเป็นเรื่องปกตินะครับคุณก็ปกป้องแผ่นหลังของผมด้วยนะครับเดี๋ยวคุณละวะตกไเฮ้ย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 ตกไม่ได้นะคราวนี้เราเอาจริงแล้วนะก็ขอภัยในความแหลกนะครับก็ สิ่งหนึ่งที่ยังไม่คงไม่พัฒนานะครับก็คือเรื่องความแหลกนั่นเองกดพิษมาแล้วความกากเหรอครับเอ้ผมก็ไม่กากนะไม่กากหรือเปล่าเพิ่งบอกว่าไม่กากแล้วไอ้พวกนั้นทําอะไรกันอยู่เราจะไปรับเขาไหมผมอยู่ข้างหน้าพวกคุณยะแย่เนี่ยโอ้งินเข้าขอภัยในความแหลกนะ เราจะได้เห็นภาพซอมบี้ค่อยๆเคลื่อนไหวช้าๆค่อยๆกิ้งนะครับโอ้โหตีลังกาสโลโมชั่นด้วยชิ้นส่วนค่อยๆแยกออกมานะครับเราไม่รู้ว่าใครจะตายก่อนกันนะครับตอนนี้คุณอย่าเพิ่งรีบไปไกลสิเดี๋ยวก็ตายหรอกอคราวนี้เราต้องผ่านด่านให้ได้นะ หลังจากที่เราโชกากมาแล้วครั้งหนึ่งโอ้ยอีกไอ้ตกัะหัวนั่นไงโหดีข้ามันตายเลยคุณรอด้วยคุณแคเดินมาเราดิคุณเห็นไหมเนี่ยว่าผมสโล์แค่ไหนผมณลุกใกล้เราทุกคุณมากเลยเนี่ยตอนนี้ถ้ามีอ่าเสียงเพลงดนตรีผู้หญิงฆ่าขยันแตกนี่มันใช่เลยนะเนี่ยอ่า ขอโทษครับผมลืมไปว่าพวกคุณอาจจะเกิดไม่ทันกันออน,นอนนะนอนนะเออนอนไปนะฉันลงใส่กระสุนนะรีบๆมากันหน่อยได้ไหมผมรีบที่สุดแล้วนะเนี่ย ก็เราจะค่อยๆเห็นนะครับซอมบี้ค่อยๆสโลว์นะครับบางตัวก็ค่อยๆล้มนะคับางตัวก็ค่อยยมาหาเรานะครับแล้วก็เล็งครับไม่ต้องไปค่อยๆได้ไหมรีบมาหาเลยคือผมรีบแล้วคุณเข้าใจนิดนึงคือผมกลัวเนี่ยอย่คนเดียวคุณกลัวเหรอแล้วแล้วคุณไม่กลัวไอ้วกลัวมันวิ่งมาอีกแล้เดี๋ยวลับไปหาไมล่ะเดี๋ยวเอาผมขึ้นไปด้วย เอ้ยเอ๋วเดี๋ยวเดี๋ยวเมขออภัยในความแหลกเอ้ยีตอแลรวเอ้อย่าตกแล้วเฮ้ยทอะไเลคุไเอ็มหัวครับไม่รู้เหมือนกันครับหลังหลังอบอลลอ โอเคเราจะไปกันต่อแล้วนะครับรยังไม่มีใครเสียเลือดเสียเนื้อนะครับอ่าผมเหลือ90ครับมันมียานี่ครับคุณเดี๋ยวผมปลาล้วเปิดคว,ว่างระเบิดไแล้วโอเคมันแทงเลยเลยอาตรงวะขอโทษโ ข้อดีของความแหลกนะครับเราจะค่อยๆเห็นตะไบยานะครับเล็งไม่โดนเลยเออในที่สุดก็โดนครับแต่ไม่มีผู้รอะร้ายเลยครับตอนนะี้คุณอยู่ไหนกันน่ะผมอยู่ข้างๆคุณเลยเไหยโอ้บอสมาไม่ใช่บอสสักหน่อยคืปขขอปัจจบัุที่ักหล่นไปแล้วครับ เราจะมาอยู่กันแบบเริ่มโฟร์เลสแบบหลักๆก,กันนะคะตอนนี้เราก็มันอยู่กันในด่านสุดท้ายคุณหลกเหมือนผมไหมหลักเวอร์โจกระโดดตีลังกาเอ,เออไอ,อตอกแล้วถังรลยเบิร์ดคุณระวังโ<ฮ>อ้โหเอฟเฟกต์อลังกานตอนนี้ อยู่ข้างบนป้องกันผมมันก็ได้ผมอยู่ข้างล่างอ๋อแล้วครับมันมากันเพียบคุณมีระเบิดไหมคว้างค <Yeah. S 2> นะ่ะคว้างไปเลยครับตอนนี้จังหวะกํากลังดีสวยงามมากเดี๋ยวนะมันมากันเพียบเลยคุณโอ้โห้ย ผมว่าเราเสียเวลากันมามากแล้วล่ะโอ้โหขอโทษโทษทีนะจ๊ะก็นแหลกเนี้ยก็เน็ตมันไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็เครื่องผมเปิดเซฟผมถ่ายไปด้วยม่าเป็นเทรื่อนทำไมแหลกก็เพราะว่าเครื่องหลักมันแหลกนะครับ โอ้โอ ordu. ไฟลุกไฟลุกยายายาอุ๊ยตกใจขอโทษผมว่าเราจะไปกันอย่างไร่อดีใครมีน้ำไหม<า> <ut> โอ้โอ้โอ้วิ่งไปดิวิ่งเปแล้วครับรู้สึกผมเห็นเหมือนตัวอะไรโอ้บอสบอสบอส ฟอสฟอสฟอสแบบสโลด้วยคือฟอสเป็นอะไรกันด้วยเลยร้องเร้ามันไม่ใช่แค่ฟอสอต่ตัวอ้วกด้วยอ่ะเดี๋ยวตายตายตายตัวอ้วกของผมฆ่าไปแล้วนะเมื่อกี้แต่ผมจะไปลอฟอสให้ฟอสตายยังฟอสตายยังฟอสตายยังโอ๊ยยังไม่ตาย เอาแล้วเอาแล้วหลักๆครับผมก็เหลือตายเอาไม่เป็นไรผมมียาเทียบอย่าตกเือนพอเดี๋ยวผมล่อไว้ให้โอ้โหลุกมาแบบโปรโมชั่นเอฟเฟกต์เราทำดีครับโอ้โหแต่ว่าให้เนเดียวอันนี้ร้รูสึกว่าผมจะนอนอยู่ใต้รถไม่ต้องช่วยผม ขอบคุณครับอ๋อคุณชายนี่เองเขาคุณชายนีก่อนหนีไปตั้งรัก <c oughs> เราจะได้เห็นบอสในระยะอย่างใกล้ชิด <c oughs> แล้วนะครับ <c oughs> ซึ่งถ้าเป็นคอมปกติเนี่ยเราคงจะเห็นบอสแบบแค่ผ่านๆแวบๆบพ <c oughs> อดีว่าคอมมันสโลครับ ไม่ต้องช่วยผมฆ่าบอนเดิอนอ้าวถึงกับตายเลยทีเดียวเอาแล้วครับหายแล้ครับแล้วมันน่าจะมีจุดอาชุบชีวิตอยู่นะอ่าชุบทีเขามีไปครับมุกนี้คุณก็คงจะไม่เข้าใจนะครับคุณเกิดไม่ทันชุบทีมีไปนี่ก็เป็นมุกของอ่า รักนอารักนะครับสมัยก่อนคุณทําอะไรกับผมมาสาวผมเ <โฬ S 2> พิ่มมาเตย<อ>แล้วผมก็เอาของคุณมาเอาอย่างนั้นเลยอดีครับผมก็ขอไว้พร้อให้คุณไปถึงที่หมายนะครับผมจะเฝ้ามองคุณอย่างไรวะมันมากันเพียบเลยครับคุณลาก่อนนิดอย่างน้อยเราจะคิดถึงนาย ขอบคุณมากคุณเนี่ยรถชนครับจู่ๆรถมันก็ยับมาชนพวกคุณสวยแล้วครับตอนนี้ไม่เวลาแล้วตอนนี้เรามุ่งหน้าไปต่อลุกขึ้นมาได้แล้ว มันมากันเพียบเลยครับตอนนี้พี่น้องโอ้โหลุมประชาทันกันหน้าดูเอาแล้วครับตอนนี้คุณมีเลือดคุณเติมเลือดสิครับเลือดกับเพื่อนสิผมช่วยเพื่อนอยู่โอเคครับระวังนะครับตอนนี้คุณกับเพื่อนใกล้จะตายแล้วนะครับแล้วผมก็ได้ตายไปแล้วนอนเชียงข้างกับบอสมันเอามือมาลูหัวผมด้วยนะครับทำอย่างกับผมเป็นหมา ทุกคนคงไม่พร้อมจะแปกนายไปด้วยเดินทางด้วยเท้าตัวเองกันเถอะรสึกเลยสุดเลยเออเออมันมากันอีก,กรอกหนึ่งแล้วล่ะครับโอเคครับคุณชยเอาเลยครับเอาคณชายไปไหนอ่ะคณชายวิ่งกันไปแล้วทำไมอ่ะเอาวิ่งได้วิ่งไม่ได้หรอ,หรอรมันแหลกมากใช่ไหมครับผมว้าใจอ่ะ คุณชายพยายามไปให้สุดนะตกเติมต, yes. ต่อนะครับคุณชายคุณชายวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งไปนะครับเพื่อชัยชนะเพื่อสันติภาพของโลกนี้นะครับเพื่อความอยู่รอดของมวลมนุษยชาตินะครับคุณชายต้องวิ่งไปครับคุณชายต้องกระโดดคุณชายคุณชายถอยก่อนเดี๋ยวคุณชายตกคุณชายกลับมาก่อนหาที่ขึ้นเออคุณชายต้องหาที่ขึ้นไปครับคุณชายคุณชายต้องหาที BI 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 ่ นั่นแหละครับหลังรถนะคะคุณชายเออเห็นไหมครับหลังหลังถังน้ำมันรถนะครับขึ้นไปอย่างนั้นแหละครับคุณชายขึ้นไปวิ่งไปครับวิ่งไปวิ่งคุณชายระวังตกเฮ้ยระวังตกเดินดีๆนะคุณชายอย่าเมาอย่าเป๊ะเดินไปครับเดินไปอีกครับเดินไป เดินไปเรื่อยๆครับคุณชายอย่างนั้นแหละครับเออไม่ต้องสนใจใครครับใครจะตายก็ช่างมันครับคุณชายเดินไปเลี้ยวไปทางขวาครับเลี้ยวไปทางขวาคุณชายเอออย่างนั้นแหละเดินไปเดินไปครับคุณชายอีกหน่อยเดียวใกล้ถึงแล้วครับอีกนิดเดียวนึงคุณชายเดินไปเดินไปเดินไปอย่าชนอย่าชนครับวิ่งไปดันคุณชาย อีกหน่อยเดียวครับคุณชายทางทางขวาครับลงไปเลยครับทางขวาครับทางขวานั่นแหละครับหาทางเข้าครับทางเข้าทางเข้าทางเข้าก็วันนี้เราก็อาจจะได้จบกันแบบอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับตรงผมตายผมตายคุณชายก็รอดนะครับแล้วคนอื่นเขาเป็นอย่างไรก็ไม่รู้นะครับเราก็อาในที่สุดเราก็ได้จบนะครับหลังจากที่คุณชายผู้เป็นความคุณชายหาที่ิึกิลเซียพิเขึ้นะพิขึ้น ยอ,อ,อ,อย่างนั้นเลยครับก็น่าจะใกล้จบแล้วนะครับค่ะว่าเพื่อนเราไม่มีเ้ลาเดี๋ยวนะครับเอาแล้วครับเอาละ,ค,าละคุณชายมาช่วยรุ้นกันหน่อยไหมอ่ะแต่คุณชายจ้องหน้าจอไว้เผื่อมันจะมีเอาละครับก็เหลือโรเซียโรเซียโดเซีย <laughs> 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 เอาแะครับก็สู้เลยก็เธอวิ่งต่อไปนะวิ่งตรงไปเรื่อยๆเอ,อ้ยอย่างนั้นแหละเหลืออยาให้ตกแต่ถ้า,ถาผู้หญิงตกนี่ก็คุณชายก็ชนะนะครับคุณชายคอยดูหน้าจอไว้นะครับมีตัวอะไรจะมาทําร้ายคุณชายไหมคอยดูไว้นะครับเหลืออีกแค่ตัวเดียวครับเราก็จะผ่านแล้วเราก็ดีมากครับก็ทิ้งเพื่อนนะครับเพื่อนเราก็ <laughs> จมกองพวพนะครับก็ เพื่อนเราก็ค่อยๆกำลังตายไปนะครับแต่ถ้าให้ดีนะครับในชีวิตจริงเราก็ควรจะไปช่วยเขานะคะหรือเปล่าครับคุณชายคิดว่างไงครับตอนนี้หลังจากที่คุณรอดชีวิตแล้วคุณคุณน่าจะรอดชีวิตแล้วครับเราก็มาดูวนระสุดท้ายของเพื่อนเราขึ้นหอใช่ไหมแล้วก็ให้หอมันขึ้นแล้วก็เปิดบันไดลงมาแล้วก็ดึงมันขึ้นไปแล้วก็คห้มาช่วยไอ้อที่มันตกบอลอ้วก <c oughs> ครับ แต่พอดีว่าเราไม่สามารถช่วยเอ้าคุณชายเกิดอะไรขึ้นคุณชายปกป้องไว้นะอย่าเขาเข้าไปในเฮลิคอปเตอร์เอาแล้วครับเหลือคุณชายเป็นความหวังสุดท้ายนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วคลิปที่เราทําเพื่อขอบคุณซับสไครต์นะครับคุณชายก็ได้ทําผิดพลาดโดยการกระโดดไปตายกันแน่นะครับเพราะว่าคุณชายหิวข้าวค่ะตอนนี้คุณชายก็ได้ อีผมไม่เนี oh, ่ยแรงมากเลยเอายิงไม่ได้เลยคุณชายคุณชายรอดได้นะคุณชายตอนนี้มันก็กำลังทยอยมาหาคุณชายกันเพียบแล้วนะครับเอาละครับก็เหลือตัวผู้หญิงนะครับสู้ๆเธอพยายามเข้าอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวเออเดินไปเดินไปอย่างนั้นแหละ จะอ้อมรถทำไมอะเออเดินไปเดินไปกระโดดข้ามไปก็ได้ถ้ามันลำบากมากก็เอาแล้วตอนนี้เราก็ความหวังเราที่ตัวสุดท้ายนะครับเหลือเพียงแค่เธอเข้าไปได้ส่วนเพื่อนเราเหรอครับเพื่อนเราก็รู้สึกว่าจะอึดขึดมากเลยนะเพื่อนเราหลังจากที่เราปล่อยให้เขาตายเขาก็ไม่ยอมตายสักที ทำไมรู้สึกสงสารเพื่อนอย่างไงก็ไม่รู้โหน่าสงสารนะถูกปล่อยทิ้งไว้คนเดียวอ่าเพื่อนก็บอกนะครับไม่เป็นไรพวกนายไปกันก่อนเลยทิ้งฉันไว้จริงๆมาครเขบ,บอกช่วยกูกด้วยก็ดีอาจจะเป็นอย่างนั้นก็เป็นได้ อีกหน่อยเดียวเธอพยายามวิ่งไปเลยทั้งหลังฆ่ามันทั้งหลังนะเธอเต็มเลยวิ่งสิลูกวิง่งเอาแล้วเอาแต่รู้สึกว่ามันจะวิ่งไปไหนของมันมันไม่ได้วิ่งมาหาผู้หญิง พิงมาหาผมนี่ไงสงสารน่ะพวกนายไปกันก่อนเลยไม่ต้องรอฉันิญ why ทำไมย่างล่ะเสียงเสียงเศร้ามากอีกหน่อยเดียวครับตอนนี้นี่ถ้าผมบังคับตัวผู้หญิงได้ผมไม่อยากจะบังคับเลย จำเลยังจะมีกระเจ็ดกระใจลงบันไดีจริงก็มีจิตบินบันไดด้วยนะอ๋อใส่กระป๋าเนี่เอาใส่เพื่อนเราเพื่อนหน่อยเยอะแล้วผมจะดูวันถุสิ้าของเพื่อนนะครับหนูเพนคนที่จิตใจดีมากก็ตอนนี้นะครับฝ่ายผู้หญิงก็กำลังค่อยๆจะเข้าไปแล้วนะครับผมก็จะมาลุ้นเพื่อนเรานะครับเพื่อนเราก็น่าเศร้ามากนะครับเพื่อนเราก็บอกว่า จะเล่นมุกเดิมอีกแล้วอะอย่างน้อยๆก็เราจะคิดถึงนายนะนายก็พยายามล่อ,อพวกมันไว้จนม,มันสุดท้ายเนี่ตายหาแล้วขึ้นมามนเอาหลงลีลายวแหละดูดิแล้วรถกระทับื่อนเราโอเคครับในที่สุดผู้หญิงก็ได้ขึ้นหอสักทีทุกคน ขนท้าออกม,ออมาเลยก็ในที่สุดเราก็จบกับเรฟอร์เดสแล้วนะครัคุณชายก็ได้ทำความฝังพวกเราให้สำเร็จก็คุณชายมีอะไรอยากจะฝากบอกท่านผู้ชมไหมครับหลังจากที่ไม่ได้แคสเกมกันนานมากอ้าวสะพานพังเอ่อก็ผมก็อาจจะฝีมือตกไปบ้างไม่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 อาจละตกแน่ สะพานขาแล้วครับก็ร่างของเพื่อนเราก็ลอยล่องลงไปที่สะพานนะครับเราก็ร่างของผมด,ด้วยครับร่างของผมที่มีป๊อตลูบหัวนะครับเปล่าครับอซอมบี้มันกําลังเล่นวิ่งไล่จับก,กันนะครับคุณน่าจะเห็นนะครับซอมบี้มันกาลังเดินวนกันเดินวนกันไปเดินวนกันมา ก็ในที่สุดก็เป็นอันจบแล้วนะคะเฮลิคอปเตอร์ก็พาเราไปลงที่ไหนก็ไม่รู้ซึ่งมันก็อย่างนั้นแหละครับเราก็คงจะวกบนอยู่ที่เดิมอย่างไรก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาโดยตลอดนะครับไม่ว่าจะา like, <het S 2> ไลค์ดิสไลค์ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครัอย่างไงก็ถ้ามีโอกาสเราก็จะได้กลับมากันอีกทีหนึง่งโอเคคุณชัยไม่มีอะไรจะถามผมเลยเหรอ ฮะีจะถามอะไรอะ่ะคุณชอบใครครับชอบใครคุณชอบใครครับอืมจบแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณที่รับชมครับ <laughs>